สนับสนุนโดย ครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
พี่แช่ครับ
ครับผม
มาช่วยผมเลือกเครื่องดื่มหน่อยสิครับ ผมจะไปให้อาจารย์นบอะฮะ ป่านนี้นี่แกคงซ้อมลีดเหนื่อยแย่เลยอะ
โอ้โหน้องกันแล้วพี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าอาจารย์นกเขาอยากกินอะไร
อยากกินอันนั้นน่ะ
อันไหนครับอันนี้แหละครับอาจารย์ว้าย
อาจารย์นบครับทำไมอาจารย์มาอยู่ตรงนี้ครับ แล้ว อาจารย์ไม่ต้องซ้อมลีดเหรอครับ
อ๋อ ผมไล่คนพวกนั้นออกหมดแล้วล่ะ พวกนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะรับกระบวนท่าจากผม
โอ้โห ผมว่าใครมีคุณสมบัติสิครับแปลกอาจารย์นบดูแต่ละท่าสิ
อาจารย์ครับ สีเราอ่ะจะไม่มีลีดไม่ได้นะครับอาจารย์
ไม่ต้องห่วง ผมมีคนในใจอยู่คนหนึ่ง ผมเชื่อว่าเขาจะต้องรับวิชาเคล็ดลับจากผมได้ perfect
ใครอะครับ ผมจะเอาเขามาเป็นลีดให้ได้ครับอาจารย์
คุณไง
ฮะ
กล้ามแขนแน่น แผ่นหลังเนียน กล้ามก้นหนึ่ง Excellent ผมจะดันคุณเข้าวงการเอง รับรองว่าวงการ leader จะต้องสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น
อุ้ยสบายแล้วแหละน้องกันพี่รับรองเลยว่างานนี้มีการดันจนจุดสะเทือนแน่นอน โอ้ตายแล้วโอ้โหใครมาทิ้งของอะไรเกะกะอย่างเงี้ยไว้เนี่ยเอาไฟก็ไม่ปิดเฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ย ก็มันฟุ่มเฟือยกันซะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็มาตัดงบยามไม่ให้ใช้แล้วไฟฉายจะถือคบเพลิงแทนจะบ้าเหรอเฮ้ย
ทำอะไรอยู่เหรอ
ก็ ทำสแตนเชียร์ให้สีเราไง มันก็ น่าจะเป็นอย่างเดียวที่เด็กถาปัตย์อย่างฉันพอทำให้สีได้อะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ นายทำได้ตั้งหลายอย่าง อย่างเช่น อย่างเช่น
เออถ้าคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ คือ ฉันไปสืบมาแล้วอ่ะเพราะพี่กันเนี่ยไม่ถนัดเรื่องทำสแตนเชียร์ ฉันว่านะสแตนเชียร์เราอ่ะต้องสวยกว่าแน่นอน
แล้ว ทำไมนายต้องไปเปรียบเทียบกับพี่กันเขาขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เออ ก็เราเป็นประธานสีเหมือนกันไง ฉันก็ อยากทำให้สีเรามันสวยเหมือนสีพี่กันแค่นั้นแหละ แต่ฉันก็เข้าใจนะ ว่าใครก็อยากทำงานกับประธานสีเก่งๆนั้นแหละ ใครมันจะไปอยากทำงานประธานสีห่วยอย่างฉันนะ
ใครจะไปรู้อ่ะ อาจจะ มีคนชอบประธานสีหัวอย่างนายก็ได้นะ
ใครอะ มีก็ดีดิ
เออ งั้น เดี๋ยวฉันไปล้างแปรงให้แล้วกันเนาะ
นี่ แล้วจะเล่าได้ยังว่าทำไมแต่งตัวแก่เงี้ย
ก็ ฉันไม่อยากให้พี่เขาต้องมาเดินกับ เด็กอย่างฉัน
ใครจะไปรู้อ่ะ อาจจะ มีคนที่ ชอบที่เธอเป็นอย่างเงี้ยได้
ใครอ่ะ
อุ้ย โอ้ โอ้ ผมไม่ไหวแล้วครับอาจารย์
อะไรเนี่ย แล้วอย่างนี้เป็นลีดได้ยังไงกระจอกห่วย loser
ผมขอโทษนะครับ
ท่าทางผมจะต้องเป็นลีดเองซะแล้ว ดีนะเนี่ย ที่ผมยังเก็บชุดลีดสมัยอยู่อเมริกาไว้ ได้นะ
โห นี่ซักแล้วมันหดหรือว่าอาจารย์อ้วนขึ้นคะเนี่ย
เดี๋ยววันงาน พวกคุณจะได้รู้ว่าลีดที่แท้จริงเขาเป็นกันยังไง
โอ๊ยพี่กัน เออพี่กันนั่งนี่ก่อนค่ะลุกลุกขึ้นไหวไหม
อ๋อ
โอเคนั่งนี่ก่อนนะคะ โอ้ย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ดีมาว่า แกเก่งมากเลยเมื่อก่อนอ่ะ พี่ไม่นึกเลยว่าพอมาสอนแล้วจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ครับ โอ้ย
งี้ละค่ะ บางคนที่เราคิดว่าดีอ่ะบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ ดูอย่างก๊อฟสิคะเห็นมันขึมๆอย่างเงี้ยยังกลัวจิ้งจกเลย
นี่ไม่ต้องเลยปิกกี้มาพูดเยอะซักผ้าแล้วเล่า
โอ้ ยซักผ้าก็ซักผ้า เอ้า แก ผงซักฟอกหมดอ่ะเดี๋ยวฉันไปซื้อก่อน
อืม
น้องก๊อฟครับ พี่มีอะไรจะถามอะครับ
ถ้าจะถามเรื่องใบตารางกิจกรรมเนี่ยโดนัทเขาทำเสร็จแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครับ คำตอบเนี้ย มีแค่น้องก๊อฟคนเดียวที่ตอบพี่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า น้องก๊อฟคบใคร น้องก๊อฟจะบอกพี่ไหมครับ
ไม่เห็นต้องบอกนี่คะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้วนี่
ก็
อะไร
ช่วยจ่ายตังค์หน่อยดิตังค์ไม่พอ
จะไม่พอได้ไงแกแค่ผงซักฟอกไงนะ
ค่าผงอะพอแต่ค่าที่ขนมที่ฉันซื้ออะไม่พอเร็วๆช่วยจ่ายหน่อยทิ้งจะละลายเร็ว
โอ้ย
เร็ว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 
ฮัลโหลครับ น้องโดนัทเหรอครับ น้องจำเรื่องแผนลีดที่น้องคิดไว้ได้ไหมครับ พอดีพี่อยากคุยเรื่องรายละเอียดนิดหน่อยอะครับ งั้นพรุ่งนี้น้องสะดวกหรือเปล่าครับ
อย่าคิดนะ ว่าผมไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เห็นเด็กๆบอกว่าคุณซ้อมเต้นลีดถึงดึกๆดื่นๆที่ลานหน้าหอทุกวัน
เก็บไว้พูดกับตัวคุณเองเถอะ ฉันก็ได้ข่าวว่าคุณใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์ไปสอนเด็กถึงในห้องไม่ใช่เหรอ
ผมว่าเราสองคนมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
คอยดูกันแล้วกัน พรุ่งนี้จะถึงวันแข่งกีฬาสีแล้ว เราก็จะได้รู้ ว่าการแข่งกีฬาสี ไม่ใช่การเล่นขายของ
แหม นั่งกันตัวเกรงเลยนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านผมกับน้องปิ๊กกี้เนี่ยเอาลูกประคบกับยาหม่องมาให้แล้วนี่ขอบอกอะไรอย่างนะอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้วมาซ้อมลีดอะไรกันได้ทุกวี่ทุกวันซ้อมจนหลังเดาะเนี่ยฮะ
เออเป็นแบบนี้กันแล้ว งานวันพรุ่งนี้จะเต้นกันไหวเหรอคะ
เอานี่น้องปิ๊กกี้ไม่รู้เหรอเขายกเลิกงานกีฬาสีไปแล้ว
ฮะ
ก็ทางมหาลัยเขามีประชุม เอ อี ซี อ่ะก็เลยไปเลื่อนไปก่อนไม่มีกำหนดนะจ้า
โอ้นี่สรุปว่าผมหลังดอกฟรีเหรอเนี่ย
โอ้ ใจเย็นๆครับอาจารย์นพนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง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 
หลังดอกปี วายสมน้ำ
อาจารย์ลีน
สมน้ำหน้ามาหัวเราะเยาะ
โอ้ยโอ้ย ครับครับอาจารย์นพใจเย็นเลยครับ ใจเย็นใจเย็นครับอาจารย์ครับ โอ้โห
แต่ละกลุ่มเมื่อถูกเปรียบเทียบจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน กลุ่ม โอ ยอมแพ้ถ้าเห็นว่าไม่ชนะ ชาวกลุ่ม โอ เมื่อถูกเปรียบเทียบกับใคร จะดูว่าตัวเองพอมีโอกาสชนะหรือไม่ ถ้าไม่มีก็จะยอมแพ้ตั้งแต่เนิ่นๆ กลุ่ม เอ หาจุดที่ตัวเองได้เปรียบ ชาวกลุ่ม เอ เมื่อถูกเปรียบเทียบ จะพยายามหาจุดที่ตัวเองดีกว่า แล้วใช้จุดนั้นในการเอาชนะกลุ่ม B ต้องชนะเท่านั้น ชาวกลุ่ม B เป็นกลุ่มที่รักศักดิ์ศรีที่สุด เมื่อไหร่ที่โดนเปรียบเทียบ ชาวกลุ่ม B จะพยายามเอาชนะให้ได้อย่างสุดความสามารถ กลุ่ม เอ บี ไม่ยอมให้เปรียบเทียบ ชาว เอ บี จะไม่ชอบโดนเปรียบเทียบมากกว่ากลุ่มอื่น เมื่อโดนเปรียบเทียบ ชาว เอ บี จะยอมแพ้ทันที แม้จะเป็นเรื่องที่ชนะได้ก็ตามและนี่คือพฤติกรรมของแต่ละกลุ่มเมื่อโดนเปรียบเทียบ อยากรู้เรื่องกลุ่มเลือดมากกว่านี้ ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกลุ่มทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ทางช่องหนึ่ง Workpoint พี่กัน ประธานหอชาย นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีสี่ ถูกคนร้ายใช้อาวุธฟาดเข้าที่ศีรษะ พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้สติ คาดว่าคนร้ายจะอยู่ในหมู่พวกเราชาวหอใน นักสืบปิกกี้ สัญญาว่าจะขอลากตัวคนร้ายออกมาให้ได้ งานนี้ขอเอาชื่อคุณปู่เป็นเดิมพัน
ลืมตารับวันใหม่ วันที่อะไรไม่เหมือนเก่า เป็นวันที่ว่างเปล่า ไม่มีเขา แล้วยังไงก็แค่ความรักรักที่พัดผ่าน ปล่อยใจที่รกรกให้จัดการ ได้อยู่คนเดียวสักที ต่อไปไม่มีคนรักให้หนักใจแล้ว I'm single now falling in love กับตัวเอง เว้นว่าคำว่ารัก พักให้ใจสบายช่วงนี้ I'm single now ไม่รักใคร อยู่ชิวๆพร้อมเมื่อไรใครรัก พร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ ไม่รักใคร อยู่ชิวๆพร้อมเมื่อไรใครรัก พร้อมเมื่อไรจะรีบบอกเธอ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ ให้เธอรู้ ให้เธอรัก